ใกล้วันวิสาขบูชา สิ่งที่เป็นข้อคิดก็คือ พระพุทธเจ้าได้ประสูติคือเกิดมา ได้ตรัสรู้คือเข้าใจธรรมะ และก็ปรินิพพานคือตายจากโลกนี้ไป จริงๆแล้วคนที่พบธรรมะแล้วพบอมตะธาตุพบพบอมตะธรรมแล้ว ปรินิพพานก็คือ ด้านกายสังขารก็ดี ด้านจิตตสังขารก็ดี สิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหมดนะได้เสื่อมสลายไป หยุดที่จะเวียนว่ายตายเกิด ตรงเนี้ยหมดแล้ว ส่วนเมื่อจิตแจ้งธรรมะแล้ว ก็คือเข้าถึงธรรมชาติ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายคือทั้งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขารธรรม และวิสังขารธรรม ธรรมที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง ก็ไม่ใช่เราไม่ได้ของของเรา ตรงเนี้ยทุกอย่างก็คืนให้ธรรมชาติไป ธรรมชาติตรงเนี้ยคือสภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับ เป็นสภาวะที่เรียกว่าอมตะธาตุ อมตะธรรม เรียกว่าธาตุ และธาตุตรงเนี้ยก็คือธรรมทิฏฐิ การดำรงมั่นแห่งธรรม ซึ่งมีปรากฏในอุปาทาโสติกนิบาตอังคุตตรนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบ ตรงนี้คือเมื่อใกล้วันวิสาขบูชาคือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานประสูติคือการเกิด เกิด ตรงนี้ก็คือเกิดในด้านร่างกาย แต่ก็ดับในด้านร่างกาย ส่วนการตรัสรู้ธรรมะนั้น เมื่อจิตแจ้งธรรมะแล้ว ก็สภาวะตรงนั้นคือตรัสรู้จากอวิชชาก็เป็นโพธิ เรียกเต็มๆว่าสัมมาสัมโพธิ เติมคำว่าญาณเข้าไปเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ ก็คือเอ่อความรู้ที่ตรัสรู้เกี่ยวกับเอ่อสัมมาสัมโพธิ ตัวนั้นก็คือสัมมาโดยชอบ สัมโพธิก็คือรู้พร้อมด้วยพระองค์เอง ก็คือ ไปเห็น
แถวสามไม่มี เอฟ พี นะครับ
ไปเจอธรรมะ ด้วย
สามศูนย์หนึ่ง
พระองค์เองก็คือตรัสรู้ ก่อนที่จะตรัสรู้พระองค์ได้ตั้งสัจจปฏิญาณว่าแม้นเนื้อและ เลือดจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามตราบที่ยังไม่บรรลุธรรมก็จะไม่ลุกจากที่นั่งตราบนั้นอันนี้ก็คือ เอ่อ เป็น สัจจะอธิษฐานก่อนที่จะตรัสรู้ ดังนั้นเมื่อวันวิสาขะมาถึง เราจะทำอะไรจะต้องมีสัจจะอธิษฐานมุ่งมั่นทำในสิ่งนั้น ถวายตัวถวายชีวิตเพื่อให้งานสำเร็จตามจุดมุ่งหมาย และเมื่อแจ้งธรรมะแล้ว ก็จะเข้าถึงธรรมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติ สิ่งที่เรียกว่าพระองค์ไปตรัสรู้นี้ พระพุทธเจ้าจะเกิดหรือไม่ก็ตามสิ่งนั้นก็มีอยู่แล้วก็คือธาตุธรรมทิฏฐิธรรมนิยามตานั่นเอง